สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่มีเรื่อง Channel ค่ะ กับ Channel ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเกาะติดสถานการณ์กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวบันเทิง หรือว่าเรื่องราวสถานการณ์ที่สังคมเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสกู๊ปพิเศษนะคะ เรียกได้ว่า Exclusive มากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะวันตรุษจีนแล้ว เราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีนนะคะ ว่ามันมีที่มาเป็นมายังไงบ้าง แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก็สำหรับวันตรุษจีนนะคะ ก็เกิดจากการตั้งใจฉลองวันแห่งการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิของคนจีนนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถึงช่วงวันฤดูใบไม้ผลิเนี่ยประเทศจีนนะคะ จะเต็มไปด้วยหิมะจนทำให้เหล่าเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ แล้วก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นลำบากกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าพอจะเข้าสู่ช่วงวันฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเข้าสู่ช่วงเพาะปลูกพืชได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็เลยมีการกำหนดให้วันแรกของการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นวันตรุษจีนซะเลย โดยนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการทำพิธีต่างๆ เป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในวันตรุษจีนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเทศกาลนี้เนี่ยมีการฉลองกันถึง 15 วันเลยทีเดียวค่ะ มาเริ่มจากวันแรกกันเลยนะคะ ที่เป็นวันของการต้อนรับเทวดาจากสวรรค์ วันที่ 2 กับการไหว้บุคคลที่เสียชีวิตกับเหล่าบรรพชนค่ะ วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะคะ จะเป็นวันที่เหล่าลูกเขยเนี่ยจะเข้าไปทำความเคารพพ่อตาแล้วก็แม่ยาย วันที่ 5 นะคะ เรียกว่าวันภูวูจะเป็นวันอยู่บ้านต้อนรับแขกค่ะ วันที่ 6 จะเป็นการสวดมนต์ที่วัดเพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 7 เป็นการกินหมี่ซั่วแล้วก็ปลาดิบนะคะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้อายุเนี่ยยืนยาวแล้วก็ประสบแต่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ วันที่ 8 นะคะ เป็นวันที่ใช้เวลาในการกินข้าวร่วมกันในครอบครัว แล้วก็สวดมนต์ขอพรจากเทียนกงเทพแห่งสวรรค์ค่ะ วันที่ 9 เป็นการสวดมนต์ถวายของไหว้ให้แก่เง็กเซียนฮ่องเต้ วันที่ 10 จนถึงวันที่ 13 นะคะ จะเป็นวันของเพื่อนและญาติค่ะ ซึ่งในแต่ละบ้านเนี่ยก็อาจจะมีการมารวมตัวกินข้าวด้วยกันนั่นเอง วันที่ 14 นะคะ เป็นการเตรียมงานฉลองโคมไฟที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 15 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีประโยคมงคลนะคะ มาฝากเพื่อนๆเอาไว้ใช้พูดอวยพรในวันตรุษจีนด้วยนั่นเองค่ะ มากันที่ประโยคแรกเลยนะคะ อย่างซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ หรือซินเจิ้งรู่อี่ซินเหนียนฟาไฉค่ะ ที่มีความหมายว่าขอให้ทุกอย่างสมหวังมีแต่ความร่ำรวย แต่ว่าจะมีแค่นี้เนี่ยก็คงจะธรรมดาเกินไปค่ะ เราก็เลยมีประโยคแนะนำมาให้ทุกคนอีก 2 ประโยคอย่างฟูลู่ซงฉวนนะคะ ที่มีความหมายว่าให้ชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความเป็นสิริมงคล มีแต่เงินทองอำนาจวาสนา แล้วก็ประโยคสุดท้ายกับจู้หนีซุนลี่ค่ะ ที่มีความหมายว่าขอให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของวันตรุษจีนนะคะ ถึงความเป็นมาแล้วก็ในแต่ละวันที่เขาทำอะไรกันบ้างสำหรับเทศกาลตรุษจีน 15 วันของคนจีนค่ะ ที่เราเนี่ยได้นำมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเราต่อ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ